ติดอยู่ในใจมา 17 ปีไม่เคยเล่าค่ะ หลังจากที่ Miss Universe ของเม็กซิโกได้รับตำแหน่ง Miss Universe ประจำปี 2020 ทำเอาเหล่าแฟนๆนางงามประเทศไทยเราเนี่ยผิดหวังไปตามๆกันค่ะ ล่าสุดรายการแฉได้เชิญลูกเกดและแอนนาทีวีพูมาพูดคุยและวิเคราะห์ว่าเหตุใดกันนะทำไมสาวอแมนดาถึงจอดอยู่แค่ 10 คนสุดท้ายเท่านั้น ในรายการเอมมี่มรกตเองเป็นอดีตผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี 2004 ทำหน้าที่พิธีกรอยู่ ในฐานะที่เป็นนางงามรุ่นพี่เนี่ยเคยประกวดเวทีมาก่อน ก็ถูกตั้งคำถามถึงเหตุการณ์แปลกๆที่พบเจอบนเวทีระดับโลก ซึ่งตอนนี้เอมมี่เองก็ชั่งใจอยู่เล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะเล่าเรื่องที่เคยเจอ ซึ่งเอมมี่นั้นไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน และเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมามากกว่า 17 ปี เธอเล่าว่าสมัยตอนที่เธอเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดนางงามจักรวาลปี 2547 ที่ประเทศเอกวาดอร์เนี่ย ซึ่งในตอนนั้นเป็นวันประกวดในรอบ prelim แล้วก็มีสาวงามทั้งหมด 88 ประเทศ เขาไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้าข้างหลังเวทีนะ เพราะว่าผู้หญิงจะต้องแต่งตัว แต่มีผู้ชายคนเดียวที่เข้ามาได้ก็คือโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ ซึ่งตอนนั้นเขามีฐานะเป็นเจ้าของสิทธิ์การประกวดนางงามจักรวาล ซึ่งก็เข้ามาไม่ใช่ว่ารีบเดินหรืออะไร คือเข้ามาก็มีการเชยชม เดินวนรอบหลังเวที ชี้นั่นชี้นี่เหมือนกันเรื่องปกติ หากจะย้อนกลับไปใน 2004 ตอนนั้นโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเคยมีข่าวในการแตะเนื้อต้องตัวกับ มีการจูบและพูดจาเชิงคุกคามทางเพศ ซึ่งเป็น Universe ปี 2004 อีกด้วย แม้อย่างไรก็ตามคงต้องรอติดตามเรื่องนี้กันค่ะ